ตัดไปก่อน ซิงะ เปิดตัดไม่มีธงมาแล้วครับเรียวตะเอากิพาบอลเข้าไปในกรอบดวลกับกูซองจุนแล้ว 1-0 มาครับซัปโปโรนาทีที่ 2 เท่านั้นครับ
โอกาสแรกเป็นประตูได้เลยนะครับแต่ว่ามีธงจากผู้ช่วยครับยกขึ้นมาครับ
โอ้โห
ต้องไปเช็คกันอีกครั้งนึงครับแต่ว่าบอลจากไดกิซึงะเนี่ยถือว่าจ่ายมาได้สวยแล้วนะครับ นี่ครับผู้ช่วยยกธงมาก่อนครับ
ยังไงอารมณ์ต้องมาก่อนอาจารย์เลยครับ เดี๋ยวอาจารย์ว่ากันที่หลังนะครับ
นี่ครับจังหวะจ่ายมันก็ก้ำกึ่งแล้วของเรียวตาอากินะครับ ถือว่าได้ลุ้นเลยครับไปเช็ค VR กันอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่ายิงได้เหนือชั้นจริงๆนะครับ ยิงเล่นทาง เสียบ มาต่างเสาไกลไปเลยครับ
อย่าง0-0อยู่นะครับ เดี๋ยวผู้สิงห์ก็ปล่อยให้เกมไหลไปแล้วก็ย้อนกลับมา ให้เป็นลูก เล่นกับราฟาเอลเอเลียส ได้ที่ฮาระ บอลมาถึงคาวาซากิว่าบอลชนเสาแล้วก็กระดอนมาเข้ามือซูเกโนะครับ
โอ้เกือบได้แล้วก็เกือบเสียเหมือนกันนะครับทางซัปโปโรครับหลุดมาจังหวะนี้ซัดไปชนเสาแล้วไปเข้ามือของซูเกโนะครับ ปล่อยให้มีโอกาสไม่ได้ครับสำหรับราฟาเอลเอเลียสครับ บอลมาจากไทจิฮาระครับแล้วก็เป็นคาวาซากิที่เบิ้ลต่อให้กับราฟาเอลเอเลียสได้ซัดจ่อๆเลยครับ นี่ยิง ดีดสายก้อยนะครับบอลไปชนเสาครับ
ฟุกุดะ เปิดมาเข้าทางมูซาชิซูซูกิแล้วเบิ้ลตรงนี้อยากไปหน่อยครับอาราโนะ บอลตกพื้นครับบอลตกพื้นโคมาอีกถึงยังติดกูซองยุนอยู่พยายามซ้ำครับ ไม่ได้ครับ
จังหวะตามซ้ำของมูซาชิซูซูกิก็ยังไม่ตรงกรอบนะครับ เงียบหน้าได้จริงๆนะครับลูกจังหวะเบิ้ลมาเร็วของอาราโนะนะครับแล้วไม่ปล่อยบอลตกนะครับ โดนโคมาอีเนี่ย แทรกเข้ามาแล้วก็ ยิงได้ก่อนนะครับแต่ไปติดเซฟของกูซังยุนครับ โอ้โหเตะไม่โดนนะครับ ยิงจังหวะนี้ของโคมาอีก็ ติดเซฟอีกตามซ้ำของมูซาชิก็ไม่ถนัดเลยครับ
บอลของราฟาเอลเอเลียสได้ต่อด้วยครับ บางบอล ขยับออกมาขวาที่มาโกตูริโอ เปิดมาแล้วไทจิฮาระมงลูกนี้ไม่ดีครับ
โอ้จังหวะเปิดของมาโก้ตูริโอครับ มาเข้าหัวของไทจิฮาระนะครับเจ้าของส่วนสูง191เซนติเมตรนะครับแต่หม่งผิดเหลี่ยมไปเยอะเลยครับ
บอลมาถึง ตรงนี้เนี่ยโดนฉก มาแล้วครับไทจิฮาระยิงมาติดเลโอโอซากิได้ยิงอีกแล้วครับ
ได้ยิงบอลไปฉลับผู้เล่นของซัปโปโรนะครับเป็นไดจิโอกามุระครับ ไม่ได้เลือกที่จะให้กับมาโก้ทิเลโอครับที่ยืนว่างอยู่นะครับ เนี่ยออกบอลพลาดกันเองนะครับ เนี่ย โอกามุระนะครับที่จ่ายไปติดบล็อกนะครับสุดท้ายบอลมาเข้าทางไทจิฮาระนะครับยิงก็ไปติดบล็อก ของทางเลโอซากินะครับ
ซาโอ เกมจะสวนมาแล้วครับมาโกจูริโอข้างหน้ามีราฟาเอลเอเลียสชงเองกินเองหรือเปล่าหาบอลฉีกไปซ้ายครับโดนตามแล้วหยอดมาให้กับโชตะคาวาซากิโอ้ยยังติดเลโอซากิอยู่ครับ
โอ้มีโอซากินี่มันสกัดจากเส้นไม่ได้ครับ โอ้เกือบเสียประตูอีกครั้งหนึ่งครับซัปโปโรจังหวะขึ้นมา ทำเกมรุกของเกียวโตซังงะถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ เป็นโชตะคาวาซากิครับที่ รับบอลจากราฟาเอลเอเลียสนะครับ เนี่ยเล่นกันไม่กี่จังหวะนะครับ ทูริโอให้เอเลียสครับแล้วดึงจังหวะ ก่อนที่จะจ่ายต่อให้กับโชตะคาวาซากินะครับ ได้หลุดมายิงเกือบจะได้อยู่แล้วครับไปติดเลโอโอซากิครับที่ยืนคุมเส้นอยู่ครับ
แต่วันนี้ถ้าดูความเฮงนี่ก็มีอยู่2ช็อตแล้วนะครับ เอาละเนอะให้มา คลิกสั้นนิดเดียวถึงมูซาชิซูซูกิมาเองดวลกับคานิโกะ ซูซูกิ อย่างไปครองบอลได้ต่อนะครับ โดนโชตะคาวาซากิแล้วบีบเข้าหาบอลมาถึงปาร์คมินกายู โยกหนีด้วยซ้ายเปิดเข้าไปในกรอบ เลยไปถึงชยะบาบะแล้วครับบาบะหยอดเข้ามาหน้าประตูมูซาชิซูซูกิไม่ตรงกรอบครับ
โอกาสถ้าจะหนแรกในเกมนี้ของ ซูซูกิเลยนะครับ เปิดมาเข้าหัวจังหวะนี้บอลไม่ตรงกรอบครับ เลยไปเสาไกลได้ เปิดเข้ามาเน้นๆเลยครับโอ้โหมงหลุดกรอบไปนิดเดียวครับมูซาชิซูซูกิครับ ลูกเปิดของไซยะบาบะนี่แม่นแล้วนะครับ
เคสของชินโนสุเกะฟุกุดะ
ย้ายมาแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับ ปีนี้ทำไป3ประตูนี่ครับ
เตะมุมโดยเรียวตะเอากิเปิดบอลมาตรงนี้แล้วโอ้โห 1-0 เลยครับจากไดฮาจิโอคามุระได้ประตูแบบเฮงเหมือนกันนะครับ
หมดจะได้ก็ได้ง่ายๆเลยครับซัปโปโรก่อนจบครึ่งแรกนะครับ จากเตะมุมเนี่ยบอล ไปถึงไซยะบาบะก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนทางมาให้กับไดจิโอกามุระนี่ ช้าจ่อๆเลยครับ โอ้โหซังยุนนี่ได้แต่ใช้สายตาเซฟเลยครับ
เหมือนบอลมันไปตกใส่เข่าของไดฮาจิโอคามุระแต่ดูภาพช้าก่อนนะครับ
เนี่ยเป็นชยะบาบาที่หม่งคืนมาครับแล้วก็ไปเข้าทางไดเจียวกามุระพอดีนะครับแหย่เท้านิดเดียวครับแล้วก็ส่งบอลเปลี่ยนทางเสียบเสาไกลเข้าไปครับ
เนี่ยครับ หน้าแข้งเลยครับโอ้โห 1-0 ครับซัปโปโรนำแล้วครับ
แหย่เท้าเปลี่ยนทางนิดเดียวครับ ทำให้ กูซังยุนก็ไม่ทันกันครับ ก่อนจบครึ่งแรก3 นาทีครับ
และดูจะหงุดหงิดด้วยครับ บอลยาวของซัปโปโรยังติดโยชิโนริซูซูกิอยู่ บอลชุ่มให้โคมาอิคืนกลับมาแล้วเอากิโอ้โหไปติดเซฟของกูซองยุน
ลูกยิงของอากิมันไม่ได้หนีมือของ กูซังยุนเท่าไหร่นะครับ ไม่เซฟออกหลังไม่ได้ครับ โหได้ยิงคนเดียวโล่งๆแล้วเหมือนกันครับทางอากิ เนี่ยบอลจากโคมาอินะครับ โอ้ยิงมันไม่ได้หนีมือของกูซังยุนครับ
ซึ่งอะ ซัดด้วยซ้ายนะครับบอลปิ้นไปถึงเอากิ ให้รอดขามาครับ เล่นกับอาราโนะ2คนอย่างลุยได้ต่อพลิกสั้นๆ โคมิไปต่อโคมิเปิดมาแล้วได้ยิงของมูซาชิซูซูกิ เดี๋ยวดูว่าทัชหรือเปล่าครับน่าจะโดนไม่เต็ม
โอ้จังหวะยิงของ ซูซูกิน่าจะออกไปเองนะครับ ยิงโดนไม่เต็มด้วย โคมาอิเปิดมาได้ดีแล้วด้วยครับ เหมือนโดนตามประกบอยู่นี่
ซังงะครับแล้วผู้สินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับเป็นคอนซาโดเลซัปโปโรนำเกียวโตซังงะอยู่ 1-0 นะครับ
ขึ้นนำจากคนนี้ครับลูก ตวัดยิงของทางไดจิโอกามุระนะครับก็เป็น ประตูขึ้นนำให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับนำเกียวโตซังงะอยู่ 1-0 ในครึ่งแรกครับ
เปิดเข้ามาของซึงะไม่แม่นแต่ว่ายังมีพื้นที่ให้เล่นนะครับ คอนโด โทโมกิคอนโดไปได้ต่อคอนโดตรงนี้เลือกยิง 2-0 เลยครับ
โอ้โหเป็น บากายโก้ด้วยครับน่าจะสัมผัสบอลคนสุดท้ายครับ แต่ต้องชมคอนโดเลยครับ โอ้ถือว่า เลือกได้ดีเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยบอลไปโดนใครเลยครับ กล้องจับมาที่คนนี้ครับบากายโก้ เนี่ยบอลมาทางขวาเหมือนมีอะไรครับคอนโด โอ้แล้วลากหลบเข้ามาแล้วก็ ไหลจังหวะนี้บอลสุดท้ายน่าจะไปโดนฟุกุดะหรือเปล่าครับ แต่จังหวะจ่ายของคอนโดนี้ถือว่าตัดสินใจได้ดีเลยครับ
แต่จะยิงประตูแต่ละทีของ อามาดูบากาโยโก้ต้องบอกว่าแม่คุณเอ๋ยเลยครับ เพราะประตูแรกนี่จุดโทษประตูนี้ก็ยังแบบเนี่ยครับ
ขึ้นมาเป็นบากายโก้ก่อนนะครับ น่าจะไปโด